สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ่สมองสุบอนบ่สุขุสุคน
พี่กูหาหน่อไม้นะฮอดพี่ไปก่อน
พบเพาะกับส่องน้องเอินพี่น้อง สวยเติบแล้วพี่น้องเอ้ย สิไปหาหมอพี่น้องพาบ่าวริกไปหาหมอ บ่สบาย อาการหนักพี่น้องเอ้ยไปหาหมออยู่เมืองไชพูทอง ทั้งบ้านดาดเลยพี่น้องเอ้ย ไกลจากบ้านเฮาก็หลายลักเติบเพื่อไปฮอด แดดเริ่มแห้งแล้ว มันเต้นบ่รถเต้น วิ่งหัวเลยเนาะ
วิ่งเรียบไปเป็นแน่ บริยา
ขนาดบ่ไข่ข่อยยังวิ่ง เพื่อสิไปฮอดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นของข่อย จ้างรถใหญ่เขาพาไปพี่น้องเอ้ยใส่น้ำมันให้เขา บ่ได้หนาวบ่
บ่
โอ้ข่อยวิ่งหัวเด้
นี่ว่าพี่จะให้ เวลาเขาถูกนะว่า
วิ่งนี่ยังสิให้ใส่ผ้าปิดปาก เพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นของง่าย แต่เก่าเขาลัดได้เขาคือบ่ลัด ฮ้อนแดดก็ฮ้อนแดดพี่น้องนั่งอยู่นอก เมารถ โอ้ย เพื่อไปฮอดนะวิ่งตายขนาดนี้ เขาลัดอยู่ไสเนาะบ้านนี่ คือบ่เห็น
ตลอดนาทีวันงาน
หอทนหมอเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แต่หมอบอกให้ไปใกล้คนไข้อยู่พูน เพื่อสิกวดเลือดแล้วอีก ถ้าถามภูเขาไปน้ำพี่น้อง ว่าเป็นยัง ให้เขาออกมาจากที่ให้เขาเล่าสู่ฟัง
เรียกกูสิเล่าให้ฟังนั่งอยู่ตัวหนา
เล่าด้วย
เออ
ผมหมอนะ
มันไปใส่แล้วไปน้ำมัน
นี่เนี่ย อันนี้บอกว่าจะว่าป้านะ
อืม
อยู่ภูพี่น้องเขาก็เอาเสื้อกันไว้อีกเลย นี่บอกอีแม่ละวันแนวหลังมือสันไล
ไล่กันละคือเก่า
<laughs>
เอาอีก เออทุกคน เออเออ
จ้า
จ้า
ห้องกันสิได้ถูกเพิ่งออกไปอีกนะ ย่างของหนึ่ง เงินบอกนี่
อืม
อุ้ยอุ้ยนี่
บอออกตัวนี้นะ บอ
เสือเรื่องนี้
<coughs>
แม่
คันอยู่ปักช่องนี้ ย่างเข้าไปเสียแล้ว <laughs> เสียเงินแล้วอะคนละเมืองอะไร จะคือบ่ไปเมืองเจ้าว่าซั่นนะ อันนี้เมืองเมืองมอม ใส่ผู้ทอง หาก็เคยมาเลยนี่ครั้งแรก นี่คือบ่แม่นน้องมอยแล้วเนาะนี่คือโรงเรียนนี่
มันห้องนะ ห้องเก็บนะคือบุเขียนบุติดไว้ พวกคนยามหมด
พวกพวก หมอเขาอยู่ พวกอันเขา
ห้อง แผนวาดประจำอาทิตย์เขา
อืม
อิหยังแผนวาดประจำอาทิตย์
ก็อีตาอันนั้นแหละเป็นหมอปิดปากก่อน
<laughs>
เอ๊ะอะไรกูอยากหาพี่เอิญ
เมาโลด
ปิดปากไว้ก็อยากหา
อยู่ไกลกันเนาะ มันสิย่างไปเบิ่ง ไปเบิ่งพี่น้องเลย เขาบ่ให้เข้าใกล้หักสิย่างไปเบิ่ง อาการหนักพี่น้องเอ้ยจนได้เอามาห้องหมอแข็งห้องหมอเมือง บ่เคยเพาะพี่น้องเอ้ย เอาไปใส่ ซักยาบ่
ยังซักยายังอยู่
อันนี้ ห้องซักห้องใดนี่นี่
เด้นอนอยู่
คือนานออกมาแท้
ยังแหนอยู่ยังซักยา
มันยังเอาเลือดไปกวดบ่
อ่ะยังตรวจเลือด
คือหึงแท้
บ่ได้กวดบ่ลองเบิ่ง ซื้อค่ะ
ซักแล้วหรอบ่
ลุกยังบ่ได้บ่ฮะคือว่าเมฆเขาผ่อนเนาะ โอ้ยซักไปเถิงไงก็ลุกก็ลุกแล้วแหละลุกแล้วเป็นหยัง
วิ่งนะลูกก็วิ่ง
ต้องให้เช็ดตัว ให้เช็ดน้ำน้ำเนี่ยค่ะตัวนะทำมันออก
เป็นอะไร
เติมเติมแล้ว ลุกได้ที่เนาะ
ภายในนะบอลลูกได้แล้ว
ลุกแล้วก็ลุกมาลูกคนที่เขาซักยา
มันวิ่งนะลูกแล้ววิ่ง
คอยลุก ไปกินข้าวกินจะบอกเขา
ว่าไปกินข้าวจ้ะวันไหนไปอยู่พุย
จังแล้วไปได้ได้อย่าไปกินข้าวก็ได้
เป็นอะไรเจ๊แห้งลูก
กินข้าว
ยังวิ่งอยู่เลย
วิ่งอยู่บ่
หึ
วิ่งได้ซักยา
ถามหมอด้วยแม่ไปกินข้าวไปกินข้าวได้ยัง
เด้ถามเพิ่น ก็เอาเช็ดตัวก็เอามา บ่อันนี้ กินข้าวไปกินข้าวได้อยู่บ่ เนาะกินข้าวได้อยู่บ่
กินได้
เออไปกินค่ะ
ปะ
เดี๋ยวเขาออกไปซื้อแล้วมันนั่งเนี่ยโต๊ะนี่ก็ได้
แค่ มาจุ่มน้ำไปกินจุ่มน้ำแล้วเสร็จโตเสร็จแขน
ถ้าพ้นกวดเลือดพี่น้องเอ้ย จะได้หูว่าเป็นอิหยังกันแท้ เราเบิ่งเราส้มพี่น้องเราลุ้นนำกันแล้วเฮาก็บ่ฮู้เฮาก็บอกบ่ถึงแล้วจะเป็นอิหยัง แต่ว่าอาการหนักเติบพี่น้องเอ้ย
เมื่อยแห้งหรือจะมาตรวจขึ้นอีก
มันแห้งอะไร สนเนาะ
มันเจ้าเมื่อย ตอนนี้สัญญาณมันเลิกได้ เลยยังเหลือกันมา
ไปทางใดทางนั้น
บริการ
ไปทางใดก็ได้
เวลาขนาดลูกเสือเขาไปเจอเขาก็ยังให้ลงไปนั่งถามเป็นสิบนาที
เออเกินจะธรรมดา
หลานมันได้ก่อน
เรื่องจริง
ว่าเนี่ยจะทำค่ะบอก เขาไปลงเขาลง เขายังผักใส่ผักตักใส่ลงมือใส่เสือขาว
เมื่อไหร่ก็เสร็จเสร็จน้ำ
เขายังหามีใบยังอยู่เนี่ย
แก้เสื้อออกแล้วก็เสร็จ
มีปล่อยจะไปยังไง
เสร็จต้นเสร็จโตนะ
เมนอยู่ไปเจออยู่ได้
ให้เมียให้แม่ได้เสร็จให้
ด่านใหญ่ทางเขาตรวจบ้านทางเขา ไปปล่อย
มีแต่ไปยืนเอายาลงมาพี่ก่อนเด้อ
กินแต่กินไม่เยอะ
ยืนเอายาหนองโบ
เรื่องยาวก็ได้
เออตึกดังตึง
มันได้โทรมายามนะแม่แต่
อุ้ย หก
หมอบอกว่าพยายามกินน้ำหลายๆพี่น้องเอ้ย ดูเสร็จกินยาลดไข้เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย